ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ สันติสุขทุกลมหายใจ วิธีปฏิบัติสำหรับคนไม่มีเวลา Peace is every breath, a practice for our busy life เขียนโดยท่านติช นัท ฮันห์ แปลโดยจิตตันทเสถียร สติที่ไม่ถูกต้อง สติมีทั้งสติที่ถูกต้องและสติที่ไม่ถูกต้อง เราได้รู้แล้วว่าสติที่ถูกต้องคือพลังงานที่นำเรากลับมาสู่ขณะปัจจุบัน เพื่อรับรู้สิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ ในทางตรงข้าม สติที่ไม่ถูกต้องคือพลังงานที่ฉุดเราให้อยู่กับอดีตที่เจ็บปวด หมกมุ่น และยึดมั่นอยู่กับความเจ็บปวด ที่เป็นวัตถุมีพิษทั้งหลายในคลังวิญญาณ เช่น ความกังวล ความทุกข์ ความโลภ ความกลัว เมื่อใดที่เธอรู้ชัดว่าตนเองกำลังหลงไปกับเรื่องราวจากอดีต เมื่อนั้นสติที่ถูกต้องได้เริ่มทำงานแล้ว สติที่ถูกต้องทำให้เธอรู้ถึงสิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ อาทิเช่น เธอกำลังถูกเรื่องราวจากอดีตลากจูงไป ความตระหนักรู้จะปลดเปลื้องเธอให้เป็นอิสระจากภาพลวงตา และนำเธอกลับมาสู่โลกที่แท้จริงในทันที สิ่งที่เธอเห็นในความฝันหรือสิ่งที่วิญญาณไปรับรู้นั้น เป็นเพียงภาพที่ไม่มีแก่นสารใดๆ อุปมาได้กับเวลาที่เธอถ่ายภาพสุนัขของเธอด้วยกล้องถ่ายรูปดิจิทัล เวลาที่เธอกดปุ่มบันทึกภาพ ภาพสุนัขของเธอที่ถูกบันทึกไว้ในการ์ดความจำจะค้างนิ่งอยู่อย่างนั้น ในขณะที่ตัวสุนัขยังกระโดดเล่นและส่งเสียงเห่าต่อไป ภาพที่เธอถ่ายไว้ไม่ใช่ตัวสุนัข มันเป็นเพียงแค่ภาพที่ถูกบันทึก ในความเป็นจริง สุนัขของเธออาจจะแก่ลงหรือตายไปแล้ว แต่ภาพที่อยู่ในคลังวิญญาณของเธอ มันกลับนิ่งอยู่อย่างนั้นโดยไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนภาพจากกล้องถ่ายรูป ในขณะที่เธอสัมผัสกับชีวิตจริง สิ่งต่างๆที่เธอเห็น ได้ยิน และสัมผัส ถูกรับรู้ด้วยอวัยวะสัมผัสต่างๆ ก่อให้เกิดภาพความรับรู้ ภาพเหล่านี้ยังมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริง แม้จะถูกแต่งเติมสีจากข้อมูลในคลังวิญญาณของเธอไปบ้าง หากเธอลองหลับตาแล้วเรียกภาพนั้นให้มาปรากฏในใจ เมื่อนั้นภาพต่างๆที่ถูกรับรู้จะเป็นเพียงสิ่งที่เราเรียกว่าภาพในความคิด เท่านั้น จิตใต้สำนึกของเธอเต็มไปด้วยภาพต่างๆ เธออาจพบว่าตัวเองย้อนกลับมาหาภาพบางภาพเพื่อความอุ่นใจหรือใช้เป็นพื้นที่ปลอดภัย แม้ภาพนั้นจะเป็นความทรงจำที่น่าเจ็บปวด แรงจูงใจที่ผิดปกติประเภทนี้เอง ที่ทำให้ผู้คนอยากฟังเพลงเศร้าที่คร่ำครวญกับความสูญเสียและความโศกเศร้าได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่เป็นนิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพและไม่สร้างสรรค์เลย สระน้ำสกปรกเดิมๆ บางคนไม่สามารถทิ้งอดีตที่เจ็บปวดไว้ข้างหลังเพื่อใช้ชีวิตอย่างอิสระและผ่อนคลาย ท่ามกลางมหัศจรรย์แห่งชีวิตในปัจจุบันได้ พระจันทร์และดวงดาวกำลังทอแสงกระจ่าง ภูเขาและลำธารก็น่ารื่นรม ฤดูกาลทั้งสี่ผลัดเปลี่ยนกันเผยตัวต่อเรา แต่บางคนกลับไม่เคยได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้เลย เขารู้สึกสะดวกใจกับการเตร็ดเตร่อยู่ในห้องเก็บความทรงจำที่เจ็บปวดของตัวเองมากกว่า ในเบื้องต้น เสรีภาพหมายถึงการหลุดพ้นจากคุกแห่งอดีตของตนเอง เราต้องรวบรวมความกล้าหาญเพื่อฉุดตัวเองออกจากนิสัยและความเคยชินเดิมๆ สิ่งเหล่านี้ไม่อาจทำให้เราสุขได้จริง แต่เราคุ้นเคยกับนิสัยเหล่านี้เสียจนไม่ยอมปล่อยมันไป มีคำพังเพยของเวียดนามกล่าวว่า เรากลับมาว่ายน้ำในสระเดิมๆอยู่เสมอ ทำไมเราจึงทำเช่นนั้น แม้ว่ามันจะสกปรก เพียงเพราะมันเป็นสระน้ำของเราเท่านั้นนะหรือ ทำไมเราจึงปล่อยโอกาสจากทะเลสาบที่ใสจนเป็นประกาย ทะเลสีครามที่แสนสดชื่น และหาดทรายที่ทอดไกลสุดสายตา ความสุขสดใสเหล่านี้ก็เป็นของเราเหมือนกัน เราจำเป็นต้องฝึกฝนตนเองให้มีสติที่ถูกต้อง สติที่ไม่ถูกต้องจะได้ไม่มาคอยลากเรากลับไปสู่อดีต กลับไปวนเวียนอยู่ในสระน้ำคับแคบเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยความเศร้า ความอาลัยอาวรณ์ และความเสียใจ เรารู้ว่าจิตอาจมีสัญชาตญาณนกพิราบบินกลับรัง ที่ชอบกลับไปเยี่ยมเยือนสถานที่เดิมๆที่เจ็บปวดและทรมาน สติคือความตระหนักรู้ที่ช่วยให้เราละทิ้งนิสัยชอบรื้อฟื้นอดีต บอกกับตัวเองเถอะว่า ไม่ ฉันไม่ต้องการกลับไปที่นั่นอีกแล้ว ฉันไม่ต้องการขับกล่อมตัวเองให้เศร้าด้วยเพลงเก่าๆพวกนั้นอีกต่อไป ทันทีที่เราจุดตะเกียงแห่งสติที่ถูกต้องให้สว่างขึ้น สติที่ไม่ถูกต้องก็จะล่าถอยไป ในการภาวนาเราต้องบ่มเพาะความตระหนักรู้ถึงจิตปรุงแต่งต่างๆ เช่นความทวินหา ความโศกเศร้า ความน้อยเนื้อต่ำใจ ความคับแค้นใจ ถ้าเราตระหนักรู้และโอบรับจิตปรุงแต่งเหล่านี้ในขณะที่มันก่อตัวขึ้น มันจะไม่สามารถชักจูงเราได้อีกต่อไป มันจะกลับคืนสู่สถานะเดิมที่คลังวิญญาณอีกครั้ง ในรูปของเมล็ดพันธุ์หรือภาพต่างๆ ด้วยสภาพที่อ่อนกำลังลงเล็กน้อย การใส่ใจที่สมควร เรามีประสาทสัมผัสทั้ง 6 เพื่อติดต่อกับโลกภายนอก และโลกต่างๆภายใน ประสาทสัมผัสทั้ง 6 นี้ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น ร่างกาย และจิตใจของเรา ประสาทสัมผัสเหล่านี้เหมือนตัวรับส่งสัญญาณที่พ่วงต่อกับคอมพิวเตอร์ เมื่อเธอสัมผัสกับภาพ เสียง กลิ่น รส การสัมผัส หรือความคิด จิตของเธอจะได้รับสัญญาณจากสัมผัสนั้น มันจะสืบค้นข้อมูลที่เก็บอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วหาความเชื่อมโยงกับสัญญาณที่รับเข้ามาในทันที และแทบทันใดนั้น ข้อมูลที่เราค้นเจอจะกลายเป็นอารมณ์ใหม่ที่จิตไปรับรู้ Object of Mind ผลิตขึ้นเป็นจิตปรุงแต่งต่างๆ เช่น ความกังวล ความทุกข์ ความกลัว ความโลภ หรือความโกรธ การใส่ใจ กำหนดใจให้ไปรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งในประสาทสัมผัสทั้ง 6 เราควรใส่ใจของเราให้รับรู้อารมณ์ที่เชื่อมเราเข้ากับข้อมูลที่จะผลิตจิตปรุงแต่งเชิงบวก เช่น ความปลอดโปร่งโล่งใจ ความเบิกบาน ความรักฉันพี่น้อง ความสุข การให้อภัย และความรัก การใส่ใจเช่นนี้จึงจะเรียกว่าการใส่ใจที่สมควร ซึ่งตรงกันข้ามกับเวลาที่เราใส่ใจในอารมณ์ที่รื้อฟื้นภาพและประสบการณ์ความเจ็บปวด ความเศร้าโศก ความกลัว และความโลภ การใส่ใจเช่นนี้เป็นการใส่ใจที่ไม่สมควร สภาพแวดล้อมของที่พักอาศัยและที่ทำงานมีความสำคัญมากกับการฝึกนี้ การอาศัยและทำงานในสภาพแวดล้อมที่ดี ซึ่งครอบคลุมถึงสิ่งต่างๆที่เราได้ยิน เห็น ได้กลิ่น และลิ้มรส ช่วยให้เราสัมผัสกับสิ่งที่งดงามและมีคุณประโยชน์ในตัวเราและโลกของเรา แล้วเราจะได้รับการหล่อเลี้ยง บำบัดเยียวยา และแปรเปลี่ยน เราควรทำทุกวิถีทางเพื่อเลือกสรรหรือสรรสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเราและลูกหลานของเรา ถ้าเธอเป็นผู้นำการเมืองหรือทำงานในกระทรวงวัฒนธรรม หรือเป็นครู หรือเป็นผู้ปกครอง โปรดไตร่ตรองเรื่องนี้ให้ดี บริโภคอย่างมีสติ Food is the gift of the whole universe. อาหารเป็นของกำนัลแห่งจักรวาล การบริโภคอย่างมีสติหมายถึงการเลือกบริโภคสิ่งที่จะนำความสงบสุขมาสู่ร่างกายและจิตใจของเรา มากกว่าสิ่งที่จะก่อกวนและเป็นอันตราย หากพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เราจะรู้วิธีหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจของเราด้วยอาหารที่เป็นประโยชน์ และหลีกเลี่ยงอาหารให้โทษต่างๆ ในทางพุทธศาสนาเรากล่าวถึงอาหาร4ประเภทที่ร่างกายและจิตใจของเราอาจรับเข้าไปได้ ได้แก่ อาหารที่รับผ่านทางปาก อาหารทางประสาทสัมผัส อาหารทางความปรารถนา และอาหารทางวิญญาณ อาหารที่รับผ่านทางปาก คืออาหารที่รับประทานได้ เรารับประทานเช่นไร เราก็จะเป็นเช่นนั้น คนเอเชียกล่าวว่าความเจ็บป่วยผ่านเข้ามาทางปาก คนฝรั่งเศสกล่าวว่าเราขุดหลุมฝังศพด้วยฟันเราเอง เป็นที่รู้กันว่าสัดส่วนของการเสียชีวิตส่วนมาก ไม่ว่าจะเกิดจากอาการหัวใจวาย เบาหวาน หรือโรคร้ายต่างๆ ล้วนเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารของเราโดยตรง เมื่อเรารับประทานและดื่มอย่างมีสติ เราจะไม่รับสิ่งให้โทษเข้าสู่ร่างกายเพียงเพราะความอร่อย เพราะเรารู้ว่าความเพลิดเพลินใจเพียงชั่วขณะ ก่อให้เกิดความทุกข์มหันต์ได้ในภายหลัง ก่อนรับประทานอาหาร เราสามารถสวดบทพิจารณาอาหาร5ประการนี้สักหนึ่งข้อหรือมากกว่านั้น อาหารนี้เป็นของกำนันแห่งจักรวาล พื้นดิน ท้องฟ้า สรรพชีวิต และการทำงานหนักด้วยความรักความเอาใจใส่ ขอให้เรารับประทานอาหารอย่างมีสติ และด้วยความระลึกรู้บุญคุณ เพื่อให้เรามีคุณค่าเพียงพอที่จะรับอาหารนี้ ขอให้เราตระหนักรู้และเปลี่ยนแปลสภาวะจิตที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะความโลภ ขอให้เราถนอมรักษาความเมตตากรุณาให้คงอยู่เสมอ โดยรับประทานอาหารในวิธีที่จะสามารถลดทอนความทุกข์ของสรรพชีวิต ถนอมรักษาโลกของเรา และช่วยยับยั้งสภาวะโลกร้อน เรายอมรับอาหารนี้เพื่อที่เราจะได้บำรุงหล่อเลี้ยงความรักฉันพี่น้อง สร้างสังฆะและหล่อเลี้ยงอุดมคติแห่งการรับใช้สรรพชีวิต เราควรย้ำเตือนความตั้งใจที่จะรับประทานอาหารอย่างมีสติ ด้วยการสวดบทพิจารณาอาหาร5ประการนี้ในมื้อที่เรารับประทานอาหาร พร้อมหน้ากันในครอบครัว อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง อาหารทางประสาทสัมผัส คืออาหารที่เรารับผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น ร่างกายและจิตใจ เพลง บทความในหนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ เว็บไซต์ เกม หรือแม้แต่บทสนทนาบางประเภท อาจมีสารพิษปริมาณมากที่ก่อให้เกิดความโลภ ความรุนแรง ความเกลียดชัง ความไม่มั่นคง ความกลัว การบริโภคยาพิษประเภทนี้เป็นการทำร้ายจิตใจและร่างกายของเราเอง อาหารทางความปรารถนาหรือเจตนา คือแรงจูงใจที่อยู่ในส่วนลึก หรือความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของเรา คือพลังที่ขับเคลื่อนเราทั้งเช้าค่ำให้ทำสิ่งต่างๆ การภาวนาคือการมองอย่างลึกซึ้งถึงธรรมชาติของความปรารถนาที่ลึกที่สุด ความปรารถนาที่เกิดจากอุดมคติที่งดงาม เช่น การหยุดยั้งความยากจน ความเกลียดชัง ความแตกแยกระหว่างบุคคล กลุ่มบุคคล และประเทศต่างๆ หรือการส่งเสริมเสรีภาพ ประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน และความเท่าเทียมทางสังคมนั้น เป็นเจตนาอันงดงาม ที่จะนำความสุขมาสู่เราและโลก ความปรารถนาที่จะฝึกฝนเพื่อแปรเปลี่ยนความทุกข์ต่างๆในตนเอง เช่นความรุนแรง ความเกลียดชัง และความสิ้นหวัง แล้วสร้างความรัก ความเข้าใจ และความปรองดองให้มากขึ้นนั้น เป็นเจตนาที่ดีที่เราควรมี เวลาที่เราสามารถตระหนักรู้ถึงแรงบันดาลใจที่งดงามในชีวิตตนเอง เราสามารถช่วยให้คนในสังคมตระหนักรู้ได้ด้วยเช่นกัน นี่คืออาหารทางความปรารถนาที่เป็นประโยชน์ ในทางตรงข้ามถ้าเราถูกกระตุ้นด้วยความปรารถนาที่จะลงโทษและแก้แค้นคนที่เคยทำให้เราเจ็บ หรือคิดทำลายคนที่เราเห็นว่าเป็นศัตรู เจตนาเช่นนี้คือเจตนาที่เป็นอันตราย ถ้าแรงจูงใจของเรามีแต่ความปรารถนาที่จะมีเงินทอง อำนาจ ชื่อเสียง และความสุขทางเพศให้มากๆ เจตนาประเภทนี้จะนำความทุกข์มาให้ด้วยเช่นกัน ความสุขของเราขึ้นกับประเภทของเจตนาที่เราเลือกและปฏิบัติตามเป็นอย่างมาก การวิ่งตามเหยื่อล่อของความโลภสามารถสร้างความเสียหายให้กับร่างกายและจิตใจของเราได้มาก อาหารทางวิญญาณคืออาหารประเภทที่ 4 หมายถึงจิตสำนึกส่วนรวม collective consciousness ในที่ที่เราใช้ชีวิตอยู่และในวิถีการบริโภคที่ซึมซับเข้ามาตามธรรมชาติ แนวคิดที่เรามีต่อความสุขและความงาม อีกทั้งทัศนคติต่อคุณธรรม จริยธรรม และมารยาทต่างๆของเราโดยรวมแล้ว เป็นผลิตผลของจิตสำนึกส่วนรวมที่อยู่รายรอบตัวเรา เราอาจบ่มเพาะให้ตนเองและครอบครัวมีรสนิยมที่ดี และอุดมคติที่งดงาม แต่สิ่งเหล่านี้อาจสูญเสียไป เมื่อเราย้ายไปอยู่ในที่ที่ทุกคนมีรสนิยม และอุปนิสัยที่แตกต่างไปจากเรา ตอนแรกๆเราอาจรู้สึกผิดที่ผิดทาง แต่หลังจากนั้นไม่นานเราจะเริ่มคุ้นเคยกับความคิดของคนส่วนใหญ่ แล้วในที่สุดเราก็ทำตามคนอื่นๆ โดยไม่รู้ตัวเลย มารดาม่ายของเม่งจื้อ ซึ่งต่อมาเขาได้เติบโตเป็นนักปรัชญา ตระหนักถึงความจริงนี้ในวันหนึ่ง เมื่อเธอเห็นบุตรชายแสร้งทำกิริยารุนแรงกับเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันอยู่บนถนน เธอตัดสินใจย้ายครอบครัวไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีงามกว่าเดิม เพื่อบุตรชายของเธอ การใช้ชีวิตท่ามกลางผู้คนที่มีจิตใจงดงาม ช่วยทนุถนอมและปกป้องคุณสมบัติที่ดีที่สุดในจิตใจของเรา จิตสำนึกส่วนรวมที่เข้มแข็งเช่นนี้จะช่วยให้เราแปรเปลี่ยนสังคมของเราได้ พระสูตรว่าด้วยอาหารสี่ประเภท บางครั้งเรียกว่าพระสูตรว่าด้วยเนื้อแห่งบุตรชาย เป็นพระสูตรที่ยอดเยี่ยมและจำเป็นมากสำหรับสังคมของเราในทุกวันนี้ พระสูตรนี้แสดงให้เห็นถึงทางออกจากความเจ็บป่วยและความทุกข์ของสังคมที่ได้บริโภคสิ่งมีพิษต่างๆ เช่นความรุนแรง ความเกลียดชัง และความสิ้นหวังไว้มากจนเกินขนาด หมายเหตุ เธอสามารถศึกษาเรื่องที่สำคัญนี้ได้อย่างลึกซึ้งจากหนังสือ อิ่มเอม อิ่มรส กินอย่างมีสติ อยู่อย่างมีสติ Savor Mindful Eating Mindful Life ช้อปปิ้ง ความสุข สติคือสมบัติที่มีค่าที่สุดที่เราพึงมีได้ สติสรรสร้างความรัก ความสุข และของขวัญอื่นๆอีกมากมายให้กับตนเองและผู้อื่น แต่สติไม่มีขายในร้านค้า ถึงแม้ว่าเราจะยินดีจ่ายด้วยเงินมากมายสักเพียงใดก็ตาม เราต้องเจริญสติด้วยตัวเอง เราไม่สามารถไปที่ร้านค้าแล้วซื้อสติติดมือกลับบ้าน แต่เราสามารถและสมควรนำสติไปกับเราด้วยเสมอ เวลาที่ไปช้อปปิ้ง เราทราบแล้วว่าเราต้องการบริโภคแต่สิ่งที่จะนำมาซึ่งความเบิกบาน และสุขภาพที่ดีให้กับตนเองและสังคมของเรา เราจำเป็นต้องมีพลังแห่งสติ เพื่อให้เรามีความมั่นคงเวลาที่ต้องเดินผ่านสินค้าที่จัดวางไว้อย่างเย้ายวนใจครั้งแล้วครั้งเล่า สติช่วยให้เราตระหนักรู้ว่าสิ่งใดที่เราจำเป็นต้องมีจริงๆ และสิ่งใดที่ไม่จำเป็นต่อชีวิต ยิ่งฝึกฝนมากเราก็ยิ่งตระหนักรู้ได้อย่างชัดเจน เราสามารถลดค่าใช้จ่ายสำหรับของจิปาถะได้มาก โดยไม่ต้องลดทอนความสุขใดๆของเราเลย แท้จริงแล้วเรากลับมีความสุขมากขึ้น เพราะเมื่อเราไม่มีความกดดันทางการเงินจากการต้องซื้อบ้านใหม่ รถใหม่ และข้าวของชิ้นใหม่ที่ใหญ่โตยิ่งขึ้น และหรูหรามากขึ้นอยู่เสมอ เราสามารถเลือกทำงานที่มีความเครียดน้อยลง และมีความเบิกบานมากขึ้น บางครั้งเธอจำเป็นต้องซื้อข้าวของ ในขณะที่เธอเองก็ไม่มีเวลามากนัก แล้วเธอจะทำอย่างไรให้ตนเองมีสติ ไม่ถูกโฆษณาที่ชาญฉลาดชักจูงไป เธอจะเลือกสินค้าที่ไม่บั่นทอนสุขภาพ ไม่ส่งเสริมการเอารัดเอาเปรียบแรงงานมนุษย์ สัตว์ทั้งหลายและโลกของเราได้อย่างไร เมื่อเธอช้อปปิ้งในร้านค้าหรือสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ อย่าจับจ่ายในขณะหิว เหนื่อย หรือกำลังไขว้เขว เตรียมรายการสินค้าที่จำเป็นต้องซื้อเอาไว้ล่วงหน้า เวลาเพียงเล็กน้อยที่เราใช้เตรียมการนี้ จะคุ้มเกินคุ้มเมื่อเทียบกับเวลาที่เธอไม่ต้องเสียไปกับการขบคิดว่าควรซื้อสิ่งที่ไม่จำเป็น หรืออาจไม่เคยต้องการมาก่อนเพิ่มเติมอีกหรือไม่ ก่อนชำระเงินให้สำรวจของต่างๆในตะกร้าอีกสักครั้ง แล้วถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ฉันต้องการของชิ้นนี้จริงๆหรือเปล่า การซื้อของชิ้นนี้จะทำให้ฉันมีความสุขได้มากกว่าจริงหรือไม่ ถ้าเทียบกับการมอบเงินจำนวนนี้เพื่อบรรเทาทุกข์ชีวิตอื่นๆ Mindfulness is not for sale สติไม่มีขาย กลับมาติดตามรับฟังสันติสุขทุกลมหายใจของท่านติช นัท ฮันห์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ